สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News เลขาธิการคณะกรรมการรณรงค์เพื่อประชาธิปไตยชี้ ประยุทธ์ผิดรัฐธรรมนูญ ห้า ข้อ จี้ปปช.ขยับทำหน้าที่โดยทันที นายเมธามาศขาว เลขาธิการคณะกรรมการรณรงค์เพื่อประชาธิปไตย เผยแพร่ข้อเขียนที่มีเนื้อหาระบุว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาทำผิดรัฐธรรมนูญดังนี้ หนึ่ง มาตรา หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ถวายสัตย์ปฏิญาณไม่ตรงตามรัฐธรรมนูญ สอง มาตรา ห้าสิบหก ทำสัญญาเอกชนสัมปทานผูกขาดการผลิตไฟฟ้ากับธุรกิจพลังงาน ทั้งที่รัฐธรรมนูญเขียนว่า โครงสร้างหรือโครงข่ายขั้นพื้นฐานของกิจการสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานของรัฐบาลนั้นจำเป็นต่อการดำรงชีวิตต่อประชาชน หรือเพื่อความมั่นคงของรัฐ รัฐจะกระทำด้วยประการใด ให้ตกเป็นกรรมสิทธิ์ของเอกชน หรือทำให้รัฐเป็นเจ้าของน้อยกว่าร้อยละห้าสิบเอ็ดมิได้ สาม มาตรา สี่สิบสี่ บุคคลย่อมมีเสรีภาพในการชุมนุม โดยสงบและปราศจากอาวุธ การจำกัดเสรีภาพตามวรรคที่หนึ่ง จะกระทำมิได้ แต่รัฐบาลออกพรกฉุกเฉินเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม ปี หกสาม ยังไม่ยกเลิก เพื่อใช้อำนาจเบ็ดเสร็จจัดการกับผู้ชุมนุม โดยฟ้องทางปกครองไม่ได้ ล่าสุดจะสั่งจับกุมคุมขังผู้เห็นต่าง ผู้ปล่อยข่าวลือ จนหกสมาคมชื่อดังต้องออกมาเตือน การโฆษณาชวนเชื่อของรัฐบาลอย่างเป็นระบบ ได้ทำให้สังคมแตกแยก และขัดแย้งรุนแรง ทั้งที่ข่าวปลอมทั้งหลายใช้กฎหมายปกติจัดการได้ แต่รัฐบาลเสียเองที่สร้างข่าวลือ สี่ มาตรา สี่สิบเจ็ด และ ห้าสิบห้า บุคคลย่อมมีสิทธิ์ได้รับการบริการสาธารณสุขของรัฐ บุคคลย่อมมีสิทธิ์ได้รับการป้องกัน และขจัดโรคติดต่ออันตรายจากรัฐโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย แต่วันนี้คนไทยต้องจ่ายค่าวัคซีนเองจำนวนมาก เพราะรัฐผูกขาดวัคซีนหลัก และ ห้า มาตรา สองร้อยห้าสิบแปด ถึง สองร้อยหกสิบเอ็ด ไม่ได้ดำเนินการปฏิรูปประเทศด้านต่างๆ ภายในหนึ่งปี นับตั้งแต่วันประกาศใช้รัฐธรรมนูญ รวมถึงกฎหมายปฏิรูปตำรวจหากไม่เสร็จ ให้การแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการตำรวจดำเนินการตามหลักอาวุโสไปก่อน แต่รัฐบาลยังดำเนินการภายใต้คำสั่งคสช.อยู่ ขัดรัฐธรรมนูญอย่างชัดเจน คนในรัฐบาลแถลงข่าวว่าจะอยู่ต่อให้ครบวาระอีกหนึ่งปีครึ่ง ก็จะขัดกับมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด อีกด้วย ที่ให้นายกรัฐมนตรีดำรงตำแหน่งรวมกันแล้วเกิน แปด ปีมิได้อีกด้วย ทุกความผิดของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีนี้ ปปช.จะต้องทำหน้าที่ตามมาตรา สองร้อยสามสิบสี่ ถึง สองร้อยสามสิบห้า โดยทันที ใช้อำนาจไต่สวน กรณีที่มีการกล่าวหาว่า ตามกฎหมาย ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองผู้ใด มีพฤติการ ร่ำรวยผิดปกติ ทุจริตต่อหน้าที่ หรือจงใจปฏิบัติหน้าที่ หรือใช้อำนาจขัดต่อบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญหรือกฎหมาย หรือฝ่าฝืน หรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง ให้เสนอเรื่องต่อศาลฎีกาเพื่อวินิจฉัยในทันที หรือกรณีอื่นให้ส่งสำนวนการไต่สวนไปยังอัยการสูงสุด เพื่อดำเนินการฟ้องคดีต่อศาลฎีกา แผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ